นอนนอนนอนเหรอเอาเลยค่ะท่านไรเดนเอาเลยค่ะอีฉันจะยิงอยู่ห่างๆยังห่วงนะคะ เออตรงนี้นี่เหมือนแบบเป็นที่แบบว่าสวีทกันได้เหมือนกันนะคะเนี่ยไหนอีฉันท่านไรเดนคะ มองตาดิฉันหน่อยค่ะ
ตา
อุ้ย
ตา
ทำไมท่านไรเดนไม่มองหน้าฉันเลยคะ ข้างบนคะ การแสดงจบแล้วค่ะกลับได้แล้วกลับไป กลับไปค่ะ อีฉันบอกให้กลับไปเลยไงคะไม่กลับหรอคะ หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกม Genshin Impact วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Naughty Shop ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วปลอดภัย หากใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย อย่าลืมนะครับ Naughty Shop สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับและวันนี้ครับ Raiden Shogun กับ Kujou Sara เราทั้งสองนะครับจะไปลุย map ใหม่ Enkanomiya ไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง และวันนี้ครับเราอยู่กับท่านไรเดนแล้วสวัสดีไรเดนได้ยินเราหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยววันนี้อีฉันจะ อาสาพาทัวร์นะคะท่านไรเดนโอ๊ยตก
อุ้ย อุ้ย ไม่นะ
ไม่โอเคถือว่าหนูพาทัวร์ก่อนแล้วละกัน อีฉันจะพาทัวร์แล้วนะคะไป3 2 1ลุยปิ้ง ไปแล้
ไปด้วย
ว โอ้ยเป็นไงบ้างคะท่านไรเดน ที่นี่เป็นไงบ้าง
มันช่างสวยงามเหลือเกิน
เออ
มันสวยงามมากเลย Kujou Sara
โห้
โอ
เฮ้ยคือแบบ สวยมาก
มันสวยมาก
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เอคาโนมิยะไงล่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะท่านไรเดนคะที่นี่มันมีพระอาทิตย์ด้วยเหรอคะเนี่ยดูสิ
เอ๊ะมันสวยมากเลยนะ
ที่นี่มันช่างโรแมนติกมากเลยค่ะ เหมาะกับที่ว่าเราสองคนจะได้แบบว่าไปกัน2
อืม
ต่อ 2อะนะ
เราต้องไปเดทกันแล้วไหม
อายะ ท่านไรเดนคะเตรียมพร้อมยังไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
ไปกันเลย
3 2 1ไป
ไป
ไหนดูซิเดี๋ยวฉันพาทัวร์เองค่ะโอ้โห อุ๊ยนั่นตัวอะไรกันนั่นน่ะ
อุ๊ย นั่นมันกระเบนบินได้เอ๊ะ
กระเบนบินได้ท่านไรเดนเคยเจอหรือเปล่าครับกระเบนบินได้เนี่ย
ไม่เคยเลยอ่ะเพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งเจอเลยนะเนี่ย
อีฉันเดี๋ยวนะอีฉันเริ่มกังวลแล้วอีฉันจะถึงไหมเนี่ยอ๋อถึง
อ่ะ
โอเคอีฉันถึงค่ะเออเกือบตกแล้วค่ะโอเค
อืม
โอ้ยตรงนี้มีคนขี้เซาด้วยแหละค่ะพบคนขี้เซา1อัตราค่ะท่านไรเดนค่ะดูตรงนั้นสิ
เราต้องจัดการแล้วไหมสาระ
เอาสักหน่อยไหมคะ นี่นอนนอนนอนเหรอเอาเลยค่ะท่านไรเดนเอาเลยค่ะอีฉันจะยิงอยู่ห่างๆยังห่วงนะคะ เออ
อู้ข้าจะตก
โอเคเรียบร้อยไป โอ้โหท่านไรเดนค่ะตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขามีการประชุมกันหรือเปล่าคะเนี่ยหวัดดีประชุมได้พอดีโอ้โอ
ได้ได้ เฮ้ยเขา โอ้
สะหน่อยสะหน่อย
เขาน่าจะมาทำการระบำบัมบัม
<laughs> พลังของสองเรานี่คือแบบมันดีมากเลยค่ะท่านไรเดนค่ะ
แถวนี้ เฮ้ย
นี่
สงสัยเราต้องไปฮันนีมูนสักที่หนึ่งแล้วล่ะ
เอ๋ย โอเค โอ้ยท่านไรเดนค่ะดูสิที่นี่มันช่างแบบว่าโรแมนติกเหมือนกันนะคะเนี่ยท่านไรเดนว่าไหมคะ
มันโรแมน มันโรแมนติกมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
ฉันว่าเราสองคนน่ะต้องออกมาเดท
เอ้ย
กันบ่อยๆแล้วล่ะ
จริงหรือเปล่าอุ๊ย อุ๊ยดูตรงนั้นสิคะมีแสงสว่างด้วย
เฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ
ดูสิโอ้ยมี
เหมือนมีฝนตกมาด้วย
ใช่เหมือนจะมีแอ่งน้ำโอ้โอ้นั่นตัวอะไรอะคะท่านไร้เดนค่ะดูนั่นสิ
โอ มันคือตัวอะไรอ่ะ
ลองไปทักทายเขาไหมคะ
ไปกัน เป็นไปได้ยังไงกัน
ได้กล่องด้วยล่ะค่ะท่านไรเดนเอ๊ะทำไมเพลงยังไม่จบล่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ข้างบน
ด้านบน เฮ้ยเดี๋ยว
ดิฉันจัดการเองค่ะ Headshot อุ้ย
อุ้ยมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันมาเยอะแล้วอะค่ะเอาเป็นว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะคะฉันว่าอีกนานกว่าจะยิงมันตายนะคะกล่องทองเลยค่ะตรงนั้นแหละค่ะเอ้ย
อืม ได้เพชรไปเยอะมากเลยคือมันเจนเนี่ย
โหแต่ดูตรงนี้สิแอ่งน้ำนี่คืออะไรกันเนี่ยสวยมาก ข้างบนคะ การแสดงจบแล้วค่ะกลับได้แล้วกลับไป กลับไปค่ะ อีฉันบอกให้กลับไปเลยไงคะไม่กลับหรอคะ โอ้ยรู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ เหมือนเรามาแช่แบบว่าออนเซ็นยังไงงั้น
ออนเซ็น มันคือน้ำออนเซ็นบ่อสบายสบาย้
โอ ยรู้สึกถึงความแบบว่าผ่อนคลายค่ะ ที่นี่มันทำไมมันมีสถานที่แบบนี้ด้วยเนี่ย แสงนี้มันที่ส่องมานี่มันเป็นแสงแห่งความแบบผ่อนคลายเอ๊ะแต่ว่าแสงมันมาจากไหนกันก็ไม่รู้นะไม่เห็นต้นทางปลายทางอะไรเลยอ่ะดูสิ อ่ะ เราทำอะไรกันล่ะคะเนี่ยตอนเนี้ย
เอ๊ะ
โอ้ยท่านไรเดนที่นี่ที่ไหนเหรอคะเนี่ยทำไมมันสวยอย่างขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่
โอ
แต่ว่ามันสวยมากเหมือนเจ้าเลยนะ
้ สูงมากอุ๊ยอุ๊ย ชมแบบนี้ฉันก็เขินเป็นสิคะ
ใช่ไหมกัน
โอ้ มีบันไดตรงนี้ด้วย ขึ้นไป
เอ๊ะ เหมือนมีทางลงไปด้านล่างด้วยแหละ
อีฉันพอจะเดาออกนะคะว่าข้างล่างคืออะไรอ่ะอีฉันว่าอย่าไปลงไปดีกว่าค่ะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยคืออะไรกันนะ
ตรงนี้นี่เหมือนแบบเป็นที่แบบว่าสวีทกันได้เหมือนกันนะคะเนี่ยไหนอีฉันท่านไรเดนคะ มองตาดิฉันหน่อยค่ะ
ตา
อุ้ย
ตา
ทำไมท่านไรเดนไม่มองหน้าฉันเลยคะ ท่านไรเดนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ดีกว่าค่ะท่านไรเดนคะยืนตรงนี้ โอ้ยท่านไรเดนมองอะไรฉันคะเนี่ยท่านไรเดน
อุ้ย อุ้ย
จู่ๆก็มีการเปิดไฟเกิดขึ้นนะฮะเปิดสวิตช์ไฟนะครับทุกคนเปิดปิดไฟ
<laughs> เปิดเป็นแปลกๆนะ
โอ้โห
โอ้สวยมากอุ้ยเอ้ยเอ้ย
ท่านไรเดนค่ะ ตกเกือบแล้วค่ะเกือบแล้วอีฉันเมื่อกี้
มันสวยสวยเหมือนเจ้าเลยอะซาระ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะโอ้โห อุ้ยฉันเห็นปลากระเบนด้วยล่ะค่ะ ปลากระเบนบินได้น่ะตรงนั้นนะข้างหน้านะเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้
น่ะมองไปข้างนอกสิคะมองหันไป
ปกติไม่ได้ โอ้สวยมากเลยอะ
เออสวยจริงๆ
แต่ไม่เอายิงแบบเมื่อกี้แล้วนะ
<laughs> ครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ท่านไรเดนคะในที่สุดเราก็รู้แหล่งที่กำเนิดน้ำแล้วล่ะค่ะนี่ค่ะที่เราเหยียบกันอยู่เนี่ยแหละค่ะคือน้ำตกยาวๆเมื่อกี้ค่ะท่านไรเดน
อืมมันช่างสูงเหลือเกินนะ
ใช่สูงมากเลยดูสิพื้นที่นี้มันแบบโอ้โหสูงมากๆ
สูงจนไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้
ฉันเสียวตกมากเลยค่ะ ฉันเกือบตกหลายรอบแล้วค่ะในวันนี้ทั้งคลิปฉันตกไปหลายทีแล้วค่ะ
<laughs>
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะแต่มีคนที่สวยกว่านะคะนี่ข้างหน้าเราคนนี้แหละสวยสุดแล้ว
อืมเจ้าชมข้าแบบนี้ข้าก็เขินเป็นนะ
อีบ้านะอุ้ยแย่แล้วต่อย
อุ้ยอุ้ย <laughs> ใจเย็นสาระอุ้ย
ขอโทษค่ะอีฉันเขินค่ะเมื่อกี้ฉันเขิน
โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยฉันโดนช็อตค่ะ
โดนช็อตเหมือนกันเลยนะ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการสำรวจ map Enkanomiya นะครับกับ Raiden Shogun แล้วก็ Kujou Sara ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมเอ่ยหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่ shipper คู่นี้ก็ฟินกันกระจายเลยนะฮะแต่วันนี้เราคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย